ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ชูจินฟงกำลังอยู่ภายใต้ม่านพลังจึงไม่อาจสัมผัสพบกลิ่นอายพลังมังกรเพลิงสีชาติมิฉะนั้นเขาจะต้องประหลาดใจเช่นเดียวกับกลุ่มชายชรา อย่างไรก็ตามเขาสังเกตเห็นท่าทีรีบร้อนของพวกมัน ก็คาดเดาได้ว่าพวกมันมีการค้นพบบางอย่างที่ไม่ธรรมดา หลังจากเหล่าชายชราทะยานออกไปด้านนอกเฉินเซี่ยงก็ขับเคลื่อนอำนาจพลังผกผันตรงเข้าไปยังลานจัตุรัสสำนักโอสถไทหยวนอย่างระมัดระวัง เมื่อเข้ามาถึงเฉินเซี่ยงก็ปลดปล่อยร่างเสมือนโดยใช้อำนาจพลังแทรกซึมทะลวงฝ่าเข้าไปหาฉู่จินฟงในม่านพลัง เฉินเซี่ยง ชูจินฟงต้องอุทานอย่างประหลาดใจเมื่อพบว่ากลิ่นอายพลังที่ผันผวนเป็นของเฉินเซี่ยง ท่านเจ้าสำนักข้ามาช่วยท่านแล้วร่างเสมือนของเฉินเซี่ยงถ่ายเทพอำนาจพลังแทรกซึมให้กับฉู่จินฟงจากนั้นจึงนำพาฉู่จินฟงทะลวงฝ่าออกมาอย่างง่ายดาย เป็นเจ้าจริงๆเฉินเซี่ยง ฉู่จินฟงยังไม่หายจากความประหลาดใจเขาตระหนักดีว่าหากไม่มีผู้ใดเข้ามาช่วยเหลือเขาจะต้องตกอยู่ในเงื้อมือของผู้นำตระกูลเทพวิถีรังสรรค์ ใช่แล้วเป็นข้าเอง ท่านเจ้าสำนักไฉนท่านจึงเสียท่าพวกมันได้ เฉินเซี่ยงกล่าวถามขณะที่ควบคุมร่างเสมือนนำทางฉู่จินฟงออกมาจากสำนักโอสถไทหยวน เฉินเซี่ยงสามารถลักลอบเข้าออกสำนักโอสถไทหยวนได้อย่างลับๆทำให้ฉู่จินฟงรู้สึกเลื่อมใสในความสามารถของเขาอย่างยิ่ง ข้าประมาทพวกมันมากเกินไปข้าไม่ทันคิดว่าพวกมันจะรวมกลุ่มเพื่อเล่นงานข้าโดยเฉพาะ ฉู่จินฟงถอนหายใจเฮ้ออสำนักโอสถไทหยวนต้องจบสิ้นแล้ว และแล้วฉู่จินฟงก็ออกห่างจากสำนักโอสถไทหยวนทางด้านของเหล่าชายชราเมื่อไม่ค้นพบมังกรเพลิงสีชาติก็พากันกลับไปยังสำนักโอสถไทหยวนหลังจากมาถึงพวกมันจึงต้องเดือดดาลแทบคลุ้มคลั่งเนื่องจากฉู่จินฟงหายตัวไปเสียอย่างนั้น ปัจจุบันเฉินเซี่ยงและฉู่จินฟงเข้าพักอยู่ในถ้ำในสถานที่อันห่างไกล ท่านเจ้าสำนักปรมาจารย์วิถีปรุงยาในสำนักหลายคนเลื่อมใสในตัวท่าน แน่นอนว่าพวกเขาไม่พอใจต่อเรื่องที่เกิดกับท่าน ข้าคิดว่าท่านสมควรรวบรวมสมัครพรรคพวกและก่อตั้งสำนักโอสถแห่งใหม่ขึ้นมาเฉินเซี่ยงกล่าว ข้าเองก็คิดเช่นนั้นเอาเป็นว่าข้าจะพยายามดูก่อน ครั้งนี้ต้องขอบคุณเจ้ามากจริงๆฉู่จินฟงซาบซึ้งในน้ำใจของเฉินเซี่ยงเพราะหากเฉินเซี่ยงไม่กล้าเสี่ยงเข้ามาช่วยเหลือเขาก็อาจถูกเชื้อสายตระกูลเทพวิถีรังสรรค์ฆ่าตาย จริงสิท่านเจ้าสำนักท่านได้รับกุญแจต้นกำเนิดอัคคีวิถีรังสรรค์มาแล้วก็สมควรจัดการไอ้เฒ่าเหล่านั้นได้ไม่ใช่หรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามแล้วทำไมท่านจึงไม่สามารถรับมือพวกมันได้ กุญแจต้นกำเนิดอัคคีวิถีรังสรรค์ถูกผนึกประทับมาเนิ่นนานข้าเพิ่งเก็บเกี่ยวมาได้จึงไม่ทันได้ปลุกพลังฉู่จินฟงถอนหายใจเฮ้ออหากว่ากุญแจถูกปลุกพลังแล้วไอ้เฒ่าเหล่านั้นย่อมไม่อาจรับมือข้าได้ ปรากฏว่ากุญแจต้นกำเนิดจำเป็นต้องปลุกพลังเสียอย่างนั้น อย่างไรก็ตามเฉินเซี่ยงคิดว่ากุญแจต้นกำเนิดวิถีมารที่ถือครองอยู่สมควรผ่านการปลุกพลังมาแล้วและยามนี้เซียวเซียงหลินกำลังกลั่นสร้างข่ายพลังตามโครงร่างในแผ่นกระดาษหากสำเร็จลุล่วงพวกเขาจะได้ค้นพบความลับของมัน จริงสิก่อนหน้านี้ข้าบอกว่าจะมอบสูตรยาและสมุนไพรให้กับเจ้าชูจินฟงกล่าวด้วยรอยยิ้มนี่คือสูตรเม็ดหญ้าพสวรรค์ไทหยวนแม้การกลั่นปรุงค่อนข้างยาก แต่คิดว่าไม่เป็นปัญหาสำหรับเจ้า กล่าวจบเขาก็ยื่นส่งหีบไม้ให้กับเฉินเซี่ยงภายในบรรจุสมุนไพรส่วนผสม10 ชุด ท่านเจ้าสำนักท่านจำเป็นต้องก่อตั้งสำนักโอสถแห่งใหม่และเร่งขยายอำนาจโดยเร็ว มิฉะนั้นขุมกำลังของท่านจะล้าหลังขุมกำลังอื่นปัจจุบัน9ตระกูลวิถีรังสรรค์มีความก้าวหน้าที่รวดเร็วเฉินเซี่ยงกล่าว เจ้าสบายใจได้เชื่อว่าการก่อตั้งสำนักโอสถแห่งใหม่จะไม่ใช่ปัญหาสำหรับข้าและหากตระกูลเทพวิถีรังสรรค์ตามรังควานข้าก็รับรองเลยว่าพวกมันจะต้องเจอดี ชูจินฟงกล่าวเจ้ารอฟังข่าวก็แล้วกันครั้งนี้ข้าจะก่อตั้งเป็นเมืองใหญ่โดยใช้ชื่อว่าเมืองโอสถไทหยวนหลังจากนั้นเจ้าก้อยตามมาสมทบกับข้า ท่านเจ้าสำนักท่านแน่ใจนะว่าจะไม่เป็นปัญหา กลุ่มไอ้เฒ่าจะต้องเดือดดาลที่ท่านหนีรอดไปได้หากพวกมันได้ยินข่าวการก่อตั้งเมืองของท่านพวกมันจะต้องตามไปอาละวาดอย่างแน่นอนเฉินเซี่ยงค่อนข้างกังวล อย่าห่วงเมื่อถึงเวลานั้นกุญแจต้นกำเนิดอัคคีวิถีรังสรรค์จะได้รับการปลุกพลังชูจินฟงตบไหล่เฉินเซี่ยงแน่นอนว่าพวกมันจะไม่อาจเอาชนะข้าได้ ได้ยินดังนั้นเฉินเซี่ยงก็รู้สึกผ่อนคลาย หลังจากพูดคุยกันเสร็จสรรพวกฉูจินฟงก็แยกตัวไปแม้ยามนี้เฉินเซี่ยงยังไม่มีแผนการในใจแต่ด้วยความเกลียดชังที่มีต่อตระกูลเทพวิรัติรังทำให้เขาคิดว่าจะต้องคิดบัญชีแค้นกับพวกมันให้จงได้ เฉินเซี่ยงยังไม่ตัดสินใจออกเดินทางโดยจะเรียนรู้สูตรเม็ดยาพสวรรค์ไทหยวน สูตรเม็ดยาไม่ได้ระบุถึงการสลักตราประทับโอสถท้าพิภพแต่ถึงกระนั้นพลังสรรพคุณยังให้การส่งเสริมที่ดีเฉินเซี่ยงกล่าวเท่าที่อ่านเนื้อหาจากบทนำก็สรุปได้ว่าเม็ดยาชนิดนี้กลั่นปรุงได้อย่างลำบากกระทั่งปรมาจารย์วิธีปรุงยาในระดับท่านเจ้าสำนักยังต้องใช้เวลานับร้อยปี ด้วยการที่เม็ดยาชั้นภพสวรรค์ใช้สมุนไพรชั้นภพสวรรค์เป็นส่วนผสมจึงส่งผลให้เม็ดยามีพลังสรรพคุณที่ทรงพลังยามนี้เฉินเซี่ยงยังไม่รู้ว่าการใช้ตราประทับโอสถแปรผันจะยกระดับพลังสรรพคุณให้ดียิ่งขึ้นหรือไม่ หากใช้งานตราประทับโอสถแปรผันการปลุกพลังตราประทับก็อาจต้องใช้ผลึกเซียนวิธีรังสรรค์จำนวนมหาศาลเฉินเซี่ยงกล่าวก่อนหน้านี้เขาเพิ่งได้รับผลึกเซียนวิธีรังสรรค์ 800,000 ก้อนแต่ปัจจุบันเหลือไม่มากนักแล้ว แม้เขาจะมีรายรับที่รวดเร็วแต่รายจ่ายไม่ได้ยิ่งหย่อนตลอดมาเฉินเซี่ยงรู้สึกว่าผลึกเซียนวิธีรังสรรค์ที่รวบรวมมาได้มักไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายของเขา ด้วยความต้องการรวบรวมผลึกเซียนวิถีรังสรรค์เพิ่มเติมเฉินเซี่ยงจึงทดลองกลั่นปรุงเม็ดยาทะยานฟ้าด้วยตราประทับโอสถคู่กำเนิด เขาคิดว่าตนเองอย่างถึงมนต์อักขระร่างเสมือนแล้วก็สมควรผลิตเม็ดยาทะยานฟ้าได้อย่างรวดเร็ว แม้เจ้าจะผลิตเม็ดยาได้รวดเร็วแต่ช่องทางการขายค่อนข้างจำกัดสู้เหมยเหยากล่าวบางทีเม็ดยาที่เจ้ากลั่นปรุงขึ้นมาอาจไม่มีโอกาสขายเสียด้วยซ้ำสำหรับเมืองใหญ่ที่เคยก่อตั้งใกล้เคียงกับภูมิภาคขุนเขาวิถีรังสรรค์ล้วนจมอยู่ใต้ผืนมหาสมุทรส่วนเมืองใหญ่ที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาก็เป็นเมืองของ9ตระกูลวิถีรังสรรค์หรือไม่ก็เป็นเมืองของขุมกำลัง7ขุนเขา แม้จะยังมีเมืองจ้างหุยแห่งใหม่ที่เขาสนิทสนมกับผู้ก่อตั้งแต่เขาจะไม่ขายเม็ดยาในเมืองจ้างหุยอย่างแน่นอนเพราะจะเป็นการชักนำปัญหามาสู่มิตรสหายของเขา เช่นนั้นแล้วเขาจึงคาดหวังอย่างที่สุดว่าฉู่จินฟงจะก่อตั้งเมืองโอสถไทหยวนขึ้นมาในเร็ววันและเมื่อถึงเวลานั้นเขาจะมีช่องทางให้ทำธุรกิจ เรื่องช่องทางธุรกิจเอาไว้คิดในภายหลังเฉินเซี่ยงกล่าวตอนนี้ข้าต้องการทดสอบดูว่าตราประทับโอสถคู่กำเนิดจะลดต้นทุนเม็ดยาทะยานฟ้าได้มากน้อยเพียงใด ว่าแล้วเฉินเซี่ยงก็ลงมือสกัดกลั่นจนแล้วเสร็จสรุปได้ว่าเขาใช้ผลึกเซียนวิถีรังสรรค์70ก้อนโดยได้รับเม็ดยาทะยานฟ้า2เม็ดถือเป็นเรื่องที่คุ้มค่าอย่างยิ่ง หลังจากเฉินเซี่ยงกับสู้เหมยเหยาก็ช่วยกันกลั่นปรุงเม็ดยาทะยานฟ้าจำนวน500เม็ด ปัจจุบันอาจารย์ต้องหยุดพักการปรับแต่งข่ายพลังเคลื่อนย้ายเนื่องจากนางไม่มีผลึกเซียนวิถีรังสรรค์เพียงพอ ดังนั้นข้าจำเป็นต้องรวบรวมผลึกเซียนวิถีรังสรรค์เพิ่มเติมเฉินเซี่ยงกล่าว เขามองว่าเม็ดยาทะยานฟ้า500เม็ดยาจะทำให้มีผลึกเซียนวิถีรังสรรค์เพิ่มเติมแต่ปัญหาคือเขาจะขายมันได้อย่างไร ไม่ไกลจากถ้ำที่เขาเก็บตัวมีเมืองใหญ่เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาหลังจากเฉินเซี่ยงเดินทางมาถึงจึงรู้ว่าที่นี่เป็นเมืองของนิกายหยกเหมน ระหว่างที่เขาเดินสำรวจเมืองแห่งนั้นอยู่จู่ๆก็ได้ยินข่าวที่สร้างความประหลาดใจไม่น้อยเนื่องจากว่าเม็ดยาที่ทะยานฟ้าที่อ้วนจางรับไปขายต่อได้กระจายมาถึงเมืองนี้เช่นกัน เฮ่ออนิกายหยกเหมนเพ่งเล็งข้ามานานแล้วหากข้าเคลื่อนไหวที่นี่พวกมันจะรับรู้ได้ทันทีเฉินเซี่ยงค่อนข้างปวดหัวขณะที่เขารู้สึกอับจนหนทางกลับได้ยินข่าวที่ประกาศว่าอ้วนจางเตรียมเปิดกิจการในเมืองนี้ เขารีบไปยังกิจการของอ้วนจางทันทีหากอ้วนจางเปิดกิจการในเมืองแห่งนี้ก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาต้องการสลัดหนีการจับตาของตระกูลพฤกษาวิธีรังสรรค์ พี่ชายจางหูตาว่องไวทีเดียวทั้งที่เมืองแห่งนี้เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาแต่เขามีการติดต่อเพื่อดำเนินกิจการที่นี่แล้วเฉินเซี่ยงพึมพำขึ้นยามนี้เขาเดินมาถึงหน้ากิจการของอ้วนจางแล้ว เฉินเซี่ยงคิดว่าอ้วนจางเปิดกิจการที่นี่ก็เพื่อเปิดช่องทางให้เขาติดต่อธุรกิจกับอ้วนจางเนื่องจากสมาชิกตระกูลพฤกษา วิธีรังสรรค์จะไม่สามารถจับตาดูการเคลื่อนไหวของอ้วนจางได้ถนัดนัก เมืองแห่งนี้เป็นของนิกายหยกเหมน ดังนั้นสมาชิกตระกูลพฤกษาวิถีรังสรรค์จะไม่กล้าทำตัวยุ่มย่ามสิ่งนี้ทำให้เฉินเซี่ยงชื่นชมในความหลักแหลมและความกล้าหาญของอ้วนจางเพราะการกระทำของเขาแสดงให้เห็นเจตนาต่อต้านคำสั่งของอาวุโสในตระกูล กิจการของอ้วนจางที่เมืองนี้เป็นตำหนักสูง10ชั้นแน่นอนว่าเฉินเซี่ยงจะไม่เข้าไปด้วยตนเองเขาปลดปล่อยกายาเร้นลับทะยานขึ้นไปด้านบนก่อนจะได้พบเห็นอ้วนจาง พี่ชายจาง เฉินเซี่ยงส่งกระแสจิตไปยังอ้วนจาง พี่ชายเฉินท่านมาได้รวดเร็วจริงๆอ้วนจางกล่าวปนหัวเราะข้าเปิดกิจการที่เมืองนี้เพื่อสร้างการช่องทางติดต่อกับท่านแม้จะมีคนของตระกูลและวงเวียนอยู่ไม่ห่างแต่พวกนั้นเคลื่อนไหวได้ไม่สะดวกนัก ปัจจุบันข้ามีเม็ดยาทะยานฟ้าอยู่500เม็ดข้าจะขายในราคาเดิมเฉินเซี่ยงกล่าวหากท่านตกลงซื้อให้วางผลึกเซียนวิถีรังสรรค์ไว้บนโต๊ะ เข้าใจแล้วอ้วนจางพยักหน้าแล้วจึงวางอุปกรณ์จัดเก็บไว้บนโต๊ะในนั้นบรรจุผลึกเซียนวิถีรังสรรค์100,000 ก้อน อุปกรณ์จัดเก็บบนโต๊ะก็มีการไหวตัวเล็กน้อยหากไม่จ้องมองอยู่อ้วนจางจะไม่ทันสังเกตเห็นความเปลี่ยนอย่างแน่นอน เป็นอันเรียบร้อย ในนั้นมีเม็ดยาทะยานฟ้า500เม็ดเฉินเซี่ยงกล่าว อ้วนจางหยิบอุปกรณ์จัดเก็บมาตรวจสอบก็พยักหน้าอย่างพึงพอใจแม้ไม่อาจรู้ว่าเฉินเซี่ยงใช้ท้ายอันใดแต่หากทำให้การแลกเปลี่ยนได้ลุล่วงก็เพียงพอสำหรับเขาแล้ว พี่ชายจางหากท่านขายเม็ดยาทะยานฟ้าที่นี่ตระกูลพฤกษาวิธีรังสรรค์จะไม่ตรวจสอบท่านหรอกหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม พวกเขาจะต้องตรวจสอบแต่ข้าคิดคำตอบเอาไว้แล้วอ้วนชางกล่าวด้วยรอยยิ้มแน่นอนว่าข้าจะไม่อ้างว่าตนเองได้รับสูตรเม็ดยาทะยานฟ้าเพราะจะทำให้ตระกูลบีบบังคับข้าเพื่อเอาสูตรยาอันที่จริงตระกูลพฤกษาวิถีรังสรรค์ไม่ได้ต่างกับตระกูลอื่น ยิ่งปัจจุบันมีการแข่งแย่งชิงดีกับตระกูลอื่นพวกเขาก็ไม่สนเรื่องศีลธรรมอันใด เห็นว่าอ้วนจางมีความรอบคอบเฉินเซี่ยงก็วางใจได้ในระดับหนึ่งหลังจากนั้นเขาจึงกล่าวอำลากับอ้วนจางและกลับมาเริ่มการกลั่นปรุงเม็ดยาเพิ่มเติม วันถัดมาอ้วนจางก็เปิดขายเม็ดยาทะยานฟ้าและสิ่งนี้กลายเป็นที่พูดถึงไปทั่วทั้งเมืองเฉินเซี่ยงที่รับรู้ก็เริ่มกังวลในความปลอดภัยของอ้วนจางเป็นเพราะการขายเม็ดยาครั้งนี้ค่อนข้างโจ่งแจ้งและอ้วนจางเป็นเพียงนักธุรกิจกองกำลังของเขาย่อมไม่อาจเทียบความแข็งแกร่งกับตระกูลได้ ชัดเจนว่า100,000ผลึกเซียนวิถีรังสรรค์ยังไม่เพียงพอเฉินเซี่ยงกล่าวเขาแบ่งผลึกเซียนวิถีรังสรรค์ให้เซียวเซียงหลิน 50,000 ก้อนเหลือกับตัว 50,000 ก้อนสำหรับใช้กลั่นปรุงเม็ดยาเทพภพสวรรค์ ปัจจุบันคู่แฝดเหมยจึงได้ทำการขยายพันธุ์สมุนไพรส่วนผสมเม็ดหญ้าพสวรรค์ไทหยวนซึ่งพวกนางจำเป็นต้องใช้ผลึกเซียนวิถีรังสรรค์จึงจะสามารถเร่งการเจริญเติบโตให้กับสมุนไพรได้ ด้วยรายจ่ายที่มีมากมายหลายด้านทำให้เฉินเซี่ยงเริ่มคิดว่าหากช่องทางธุรกิจของอ้วนจางเกิดปัญหาเขาก็อาจต้องยอมเสี่ยงไปขุดค้นผลึกเซียนวิถีรังสรรค์ตามสายแร่ ไม่กี่วันต่อมาเฉินเซี่ยงก็ปลดปล่อยกายเร้นลับไปที่กิจการของอ้วนจางเพื่อขายเม็ดยาเทพภพสวรรค์จำนวน10 เม็ดแต่หลังจากมาถึงเขาก็พบว่ากิจการของอ้วนจางปิดตัวลงเสียอย่างนั้น เขาสืบหาข่าวเกี่ยวกับการปิดกิจการของอ้วนจางจึงได้รู้ว่าอาวุโสตระกูลพฤกษาวิธีรังสรรค์เข้ามาจับกุมตัวอ้วนจางกลับไปด้วยข้อกล่าวหาที่ว่าอ้วนจางทำการยักยอกผลึกเซียนวิถีรังสรรค์ของตระกูล กันแล้วเชียวพี่ชายจางชะล่าใจเกินไปพับผาสิโท เฉินเซี่ยงทำได้แต่ถอนหายใจและแล้วช่องทางธุรกิจเพียงหนึ่งเดียวของเขาก็เป็นอันจบเห่ เมื่ออับจนหนทางเฉินเซี่ยงก็นึกถึงฉู่จินฟงเป็นลำดับแรกโดยคิดว่าจะหยิบยืมผลึกเซียนวิถีรังสรรค์มาก่อนแต่ตรึกตรองดูอีกทีเขาก็ตระหนักได้ว่าฉู่จินฟงกำลังก่อตั้งเมืองจึงมีความจำเป็นต้องใช้ผลึกเซียนวิถีรังสรรค์เช่นกัน หรือข้าจะต้องเสี่ยงไปขุดค้นสายแร่จริงๆเฉินเซี่ยงพึมพำกับตนก่อนจะเริ่มสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลของสายแร่ในพื้นที่ใกล้เคียง หลังจากตระเวนสอบถามอยู่ไม่นานเขาก็ได้รับรู้มาว่าการขุดค้นผลึกเซียนวิธีรังสรรค์จากสายแร่ให้ได้จำนวนมากถือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากลำบาก ส่วนสายแร่ที่อุดมไปด้วยผลึกเซียนวิธีรังสรรค์ก็ไม่ง่ายจะเข้าถึง แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงไม่ลืมจะสอบถามเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของเมืองโอสถไทหยวนและเขารู้มาว่าปัจจุบันเมืองโอสถไทหยวนกำลังอยู่ระหว่างการขยับขยายโดยที่ฉู่จินฟงมีการจ้างวานผู้เชี่ยวชาญในการก่อสร้างขณะที่มีการประกาศให้จับจองพื้นที่ดำเนินกิจการ เป็นที่ทราบดีว่าการจะดูดดึงผู้คนให้เข้ามาดำเนินกิจการหรือพักอาศัยอยู่ในเมืองสิ่งจำเป็นที่สุดนั้นก็คือการแสดงความยิ่งใหญ่ของเมืองหรือความแข็งแกร่งผู้ก่อตั้งให้เป็นที่ประจักษ์ สำหรับวิธีการแสดงความแข็งแกร่งของชูจินฟงเป็นวิธีการดิบเถื่อนอย่างยิ่งเพราะเขานำชายชราสองคนแขวนประจานไว้หน้าประตูเมือง ชายชราทั้งสองเป็นถึงผู้เชี่ยวชาญท้าพบสวรรค์ระดับสูงสุด ชูจินฟงจับพวกมันแขวนประจานโดยเขียนป้ายกำกับว่าทั้งสองเป็นกลุ่มกบฏที่พยายามยึดครองสำนักโอสถไทหยวนของเขา สิ่งนี้สร้างความฮือฮาแก่ผู้คนอย่างยิ่งส่งผลให้มีผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากหลั่งไหลกันมาดูชมชายชราที่ถูกแขวนประจานอยู่หน้าเมือง เฉินเซี่ยงที่รู้ข่าวนี้ก็รู้สึกผ่อนคลายอย่างยิ่ง นอกจากนี้เขาพอจะคาดเดาได้ว่าชายชราทั้งสองเป็นใคร แม้เจ้าสำนักผู้นี้จะมีบุคลิกสุขุมและอ่อนโยนแต่อย่าได้คิดว่าเขาเป็นลูกแมวเชื่องเพราะแท้จริงเขาคือพยัคฆ์สันโดสอและไม่ว่าใครก็ตามที่บังอาจกระตุกหนวดพยัคฆ์ตัวนี้ก็พร้อมจะเข้าขย้ำมันเป็นชิ้นๆหลังจากกุญแจอัคคีวิถีรังสรรค์ได้รับการปลุกพลังฉู่จินฟงก็พร้อมเผชิญหน้ากับตระกูลเทพวิถีรังสรรค์ในทุกเวลา เฉินเซี่ยงเดินทางไปยังเมืองโอสถไทหยวนก่อนจะแลเห็นฉู่จินฟงยืนอยู่ใกล้กับประตูเมืองซึ่งเขากำลังยืนดูสภาพอันน่าสังเวชของสองชายชราที่ถูกแขวนประจาน แน่ละว่าหนึ่งในนั้นเป็นชายชราที่เคยคิดจะเล่นงานเฉินเซี่ยง ฉู่จินฟงเจ้าจะต้องไม่ตายดีการกระทำของเจ้าถือเป็นการตั้งตนเป็นศัตรูกับตระกูลเทพวิถีรังสรรค์ชายชราสาปแช่งอย่างโกรธแค้น อย่างไรกัน เจ้ารนหาที่เสียเองต่างหากเล่า แต่ช่างเถอะข้าไม่ได้หวาดกลัวตระกูลเทพวิถีรังสรรค์ของพวกเจ้ายามนี้ข้ากำลังรอดูอยู่ว่าไอ้หน้าไหนจะกล้าโผล่มาอาละวาดที่นี่ฉู่จินฟงกล่าวด้วยรอยยิ้มแม้กุญแจต้นกำเนิดที่เขาถือครองอยู่จะสร้างผลกระทบต่อเชื้อสายตระกูลอัคคีวิถีรังสรรค์ร้ายแรงเป็นพิเศษแต่สำหรับเชื้อสายตระกูลวิถีรังสรรค์อื่นก็มีผลกระทบรุนแรงจนต้องหวั่นเกรงไปตามๆกัน ถ้อยคำของชูจินฟงถือเป็นการประกาศศักดาให้ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายรับรู้ว่าเมืองของเขามีความแข็งแกร่งไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเมืองอื่นๆในดินแดนวิถีรังสรรค์และที่สำคัญใจความนั้นยังระบุว่าตระกูลเทพวิถีรังสรรค์จะไม่กล้ารุกรานเมืองของเขา ในบรรดา9ตระกูลวิถีรังสรรค์หากตระกูลใดไม่ได้ถือครองกุญแจต้นกำเนิดวิถีรังสรรค์ก็จะไม่กล้าอาละวาดรุกรานตระกูลอื่นๆยกตัวอย่างเช่นตระกูลวิถีมารที่เก็บตัวเงียบจนไม่มีผู้ใดรับรู้ความเคลื่อนไหว ท่านเจ้าสำนัก เฉินเซี่ยงตะโกนทักทายมาแต่ไกลเมื่อเขาเดินมาใกล้ๆจึงกล่าวถามว่าแล้วไอ้เฒ่าอีก3คนไปไหนหรือ พวกมันอ่อนแอเกินไปข้าพลิกฝ่ามือพวกมันก็ตกตายแล้ว ฉู่จินฟงกล่าวยิ้มยิ้ม ชายชราที่ถูกแขวนประจานได้ยินการสนทนาของทั้งสองก็คาดเดาได้ทันทีว่าเฉินเซี่ยงคือตัวการสำคัญที่ช่วยเหลือฉู่จินฟงออกมาจากม่านพลังในสำนักโอสถไทหยวน เมืองของพวกเราจะเสร็จสมบูรณ์ในไม่ช้า เจ้าสามารถจับจองพื้นที่และทำธุรกิจได้ตามสะดวกฉู่จินฟงตบไหล่เฉินเซี่ยงเมืองโอสถไทหยวนถือเป็นเมืองของเจ้าเช่นกัน เฉินเซี่ยงพยักหน้าหลังจากนั้นเขาก็เดินเข้าไปในเมืองและส่งตัวฮวาหลี่ชิงออกมาเลือกทำเลที่ตั้ง เมืองโอสถไทหยวนมีอาณาเขตกว้างใหญ่กล่าวได้ว่ามีขนาดใหญ่กว่าเมืองอื่นๆเป็น10เท่าสิ่งนี้ทำให้เห็นชัดว่าฉู่จินฟงมีความทะเยอทะยานสูงและเขาตั้งใจจะดึงดูดคนมาจากเมืองอื่นๆท้ายที่สุดฮวาหลี่ชิงก็เลือกทำเลเนินเขาขนาดใหญ่ใกล้เคียงกับประตูเมืองเป็นเพราะนางต้องการสร้างคฤหาสน์บนเนินเขาและด้วยพื้นที่ขนาดใหญ่จึงจำเป็นต้องเลือกขุนเขาที่ห่างจากใจกลางเมืองมิฉะนั้นคฤหาสน์บนเนินเขาของนางจะครอบคลุมพื้นที่ของใจกลางเมืองซึ่งมันถือเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะนักฮวาหลี่ชิงจ้างวานผู้เชี่ยวชาญในการก่อสร้างคฤหาสน์และตำหนักยาบนเนินเขาและการก่อตั้งครั้งนี้ก็จำเป็นต้องใช้ผลึกเซียนวิธีรังสรรค์ไม่น้อยเพราะต้องติดตั้งข่ายพลังหลายจุดเป็นมาตรการป้องกัน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ